ที่พับได้จะไม่ค่อยมงคลและจะไม่ค่อยนิยมนะคะในคนจีนเท่าไหร่นะคะซิปทองเหลืองนะคะที่ลื่นอย่างดีนะคะหนังที่จะตัดเย็บอย่างดีเป็นเป็นสิ่งที่เสริมให้สิ่งต่างๆของคุณเจริญรื่นไหลมากยิ่งขึ้น ไม่ควรใส่เด็ดขาดเลยในกระเป๋าสตางค์คือบิลใบเสร็จขยะเปลือกลูกอมไม่ควรมีนะคะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ฮวงจุ้ยทางการเงินของคุณมันรก นั่นหมายความว่าเงินคุณจะติดขัดนะคะนี่ครูเอาทั้งศาสตร์จีนศาสตร์ญี่ปุ่นอะไรที่ครูเรียนรู้มาบอกเราฟรีวันนี้นะคะอ่ะต่อนะคะเมื่อคุณเรียบร้อยคุณอุ่นโปรแกรมคุณจะพูดเท่าไหร่คุณก็พูดไปว่าดูดซับเท่าไหร่คุณก็พูดกับเขาไปนะคะเก่งมากลูกรักเขากอดเขาส่งพลังให้กับเขาและเชื่อมั่นนะคะเสร็จแล้วคุณก็เอาเขาใส่ในกระเป๋านะคะเวลาคุณไปไหนพยายามหันด้านนี้ออกนะคะเวลาใส่กระเป๋ากระเป๋า ถือของคุณมันจะมีด้านหน้าด้านหลังหันด้านนี้ออกเสมอนะคะหันด้านนี้ออกเสมออย่าให้ตีลังกาไปตีลังกามานะหันด้านนี้ออกเสมอนะคะ ถ้าเกิดคุณหันแล้วผลสุดท้ายกระเป๋ามันนอนลงไปก็ไม่เป็นไรนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ก็พยายามตั้งไว้แบบนี้ก็จะดีที่สุดนะคะ